ไปแล้ว
โอ้ไม่ได้
Remember day I spent for me. I could see your face, I could hear your voice. It was like a nightmare that is painful me. Gonna stop, but I want to die to that. Remember day we now it's changed for me.
เฮ้ย มีคนโดนคดีเกรียนด้วยวะเนี่ย อย่างเหี้ยนะ เราไปแข่งรถนะ เดี๋ยวเราจะไปแข่งรถกัน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยเด็ เรามาขายของก่อนไง สมบัติหินสี สับปะรด เท่าไหร่ มีสับปะรดได้อยู่ร้อยแปดเก้า ก็เกือบเกือบสองร้อยขายขายไป ทอง ขายไปเลยหกอัน ทองหกอันได้สามพันเลยล่ะ น้ำส้ม ขายให้หมด ขายให้หมด เหล็กไม่ขาย โอ้ น้ำผึ้ง อืม กล้วยตากไม่ขาย เยื่อไม้ไม่มี <coughs> อืม โอ้โห รวงข้าว อืม <coughs> เงินเงินล้วนๆ เงินล้วนๆ เห็ดย่าง โอ้โห ขึ้นมาสองร้อยเก้าแล้วล่ะ ตอนนี้ราคากำลังดีเหรอวะ อ๋อ ราคากำลังขึ้น ตากร้อยห้าสิบ อ๋อ ราคากำลังเปลี่ยน ขายหมดยังเนี่ย หมดละ <coughs> เหลือกล้วย ได้มาประมาณสามหมื่น ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดโดน อ่า โดนหักไปก็สามหมื่นเจ็ดแล้วนะ สามหมื่นเจ็ด <coughs> อืม สามหมื่นเจ็ดเมื่อกี้ถ้าขายกล้วยก็สี่หมื่นสี่หมื่นกว่าเลยนะ เดี๋ยวยังไม่ขายกล้วยเดี๋ยวค่อยขายทีเดียว เราต้องไปดูที่เขาแข่งรถก่อน <coughs> นี่ตรงนี้ตรงนี้สวัสดี กิจกรรมแข่งรถล่ะ โอ้โหอยู่กันเพียบเลย เฮ้ย
อ๋อป๋า
เออ
เนี่ยทั้งหมดในพันธมิตร ของเราสามแก๊งนะ
ครับผม เพิ่งไปขายของมาเมื่อกี้
อ๋อ
ราคาเพิ่มขึ้น โอ้สนุกกันเกิน โอ้ เขาแข่งกันยัง
แข่งแล้ว
เหลือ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 ไหมเนี่ย
หมดแล้วเริ่มแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โห
มันเริ่ม
ก็อย่างนี้ก็ได้พี่แม่รอบแรกเป็นรถคันนี้ก็ได้แล้วรอบสองก็เอาไอ้
เขาเต้นน้ำมันเลยเรายอมไม่ยอมได้
มาสิ
หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย
ไม่มันเริ่มไปแล้ว
เออ
ฝนตกเฉย
เออมันมันอยู่ในลานในลานจอดรถเลยเว้ยคนเดียวไม่ได้เอาออกมากลาง
อ่ะแล้ว มิดไม่ไม่แข่งเหรอ
ไม่ไม่ดู
แข่งไม่ทันไม่ทัน
ดูคนดิ
ไม่แข่งเนี่ยมามาช่วยสำลีเนี่ย
อ๋อ
ไม่ผมอยากงัดด้วยแหละ
อืม แค่เพื่อนเอ่ยปากเอ่ยปากมาก็ช่วยแล้ว
แค่พี่สำลีเปิดโลกก็เปลี่ยน ขอแค่เปิด
แล้วแล้วพวกพวกไอ้นี่นะ
เดี๋ยวจะมีคนตายมั้ง
อยู่ไปรับอยู่
เจ๊ อันนี้เขาเขารอบแรกเข้าไปแล้วใช่ปะอันนี้รอบสองใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มีกี่รอบอ่ะ
ไม่รู้
ไปถามรองนายกก่อน
ไปถามรองนายก
ว่าจะเอาซะหน่อย
ก็อยากเอาเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ของทำอาวุธให้ผมเลย ป้าให้ผมเลย
อะไร
ของทำอาวุธเนี่ย
ทำไมล่ะ
จะเก็บใส่ตู้
นี่ เหลือเหลืออีกรอบนึง
จะรวมของ
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งแปด
บอกไปเลยหมด
ไอดีหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปดของเหรอ
เฮ้ยไฟหล่อมากหัวแดงแอคนะ
มีเอาอะไรบ้างอะ
ไอ้แค่เป็นไฟ
เอ่ออันอันไหนก็ได้ที่ป้าจะเก็บไว้หรืออันไหนที่จะให้อ่ะเอออันไหนเก็บไว้ก็ไว้ที่ตัวป้า
โอ้โหของมันเก็บมาจนรถอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหยิบมาเบอร์อะไรนะ
หนึ่งหนึ่งแปด
พี่แว่นคะ
โอ้พี่ก็พี่ไม่เห็นโทษครับ เดี๋ยวไอ้มินมิน โอ้โหดูชุด
เต็งจะขับรถอะไรมา
พี่มืดพี่
เขาขโมยรถใครมาวิ่งมา
โอ้
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เขาเหลืออีกรอบหนึ่งอะ
บ่สนะก็รอเล่นรอบสุดท้ายก็ได้
ตัว ตัวไหนมันพิมพ์วะ
เฮ้ยสำดี
ฮะ
ตัวไหนมันพิมพ์อะในทวิตอะ
เข้าเดี๋ยวคอยไปหาฟ้าแฝดคอย
ฮะ
คอยยืมรถแน่คอยไปรับฟ้าแฝดคอย
อันนี้พวดขึ้นฮอมฮอมฮอมมันขี่ไปรถหั่น
ขอบคุณครับ
ตัวไหนมันพิมพ์ว่าหัวแดงอย่างแอคอะ
ไอ้เฟรนช์ฟรายไง
ไอ้เป็นไฟอะ
รออะไร
มันไปไหนละ เรียกมันมาดิ ไอ้ควาย
คือพวกพิมพ์เขียวปลาให้ไม่ได้เพราะในตัวมิดมันมันมีอยู่แล้วไง อืม เดี๋ยว
เบบี้
ว่าไงพี่
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โหของมันเต็มหมดเลยอ่ะโอ้โห
อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ยไม่เต็มอันเนี้ยไม่เต็ม
อันเนี้ยไม่เต็ม
หนูมิน
อืม
มานั่งคู่กับแฟนน้าหน่อยดิไหน หน่อยตอนเนี้ย
เอาทิ้งเรียนไว้นนคนเดียว
ไหนเล่น
ไหน
ทิ้งไว้นู่นอ่า
ทิ้งไว้นู่นเลยเหรอ
เห็นยูบอกได้เห็นมินบอกทิ้งไว้นู่น
อ๋อ
อะไร ก็จะไปจีบตำรวจนั่นแหละ
เดี๋ยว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 
นี่อุตส่าห์ไปแต่งตัวดีมาแล้วเนี่ย
อืม
พร้อมไฟตอนเนี้ยเออคนเราพร้อมมากตอนเนี้ย
แต่รองเท้าไม่เปลี่ยนเลยวะ นี่แหละซื้อมาแพง หลาย
เมจิเมจิ เมจิ
ว่า
กลางร่มทำไม
แดดมันร้อน
โอ้โหคิดนี่ตอบแทนไหนไหนอยู่ไหน
โอ้ย
อืมอืม
ดีเอาดีนะยังแม่นอยู่
อย่าซ่ามากอย่าซ่ามากพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อยู่ถึงตอนแต่งงาน
โอ้โห
ก็เมื่อกี้จะแต่งอยู่แล้วนะเหมือนป้าเออ
ก็เดี๋ยวก็ไม่แก่ตายหรอกพูดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเล่นก็ดุดเดี๋ยวมันเล่นก็แดกปอดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอาวะเอาวะ เอาละวะแข่ง
โอ้ยเสียงรถนี่มัน
อาอะไรนะ อา สามสอง
อ่าเสียงรถเสียงรถเนี่ยมันดัง
ป่านี่ชำนาญมาก
เลยนะ
ชำนาญมากเวลาเวลาเลี้ยวนี่กวาดหมดอะทั้งเสาทั้ง
ปาดรถคนอื่นป้าเดี๋ยวผมจะปาดรถคนอื่นด้วยแหละ
เขาไปบ่ละรอบสุดท้ายเขาแข่งกันรอบสุดท้ายบ่ละ
เออแข่งรอบสุดท้ายไปดีๆเลย
แต่เดี๋ยวนี้ อา สามห้า ขี่โคตรยากเลย
nerf ลงเยอะมากไม่คิดจะขนาดนี้
แรงแรงมากกว่าเดิมอีก
ไม่ไม่อะไรนะเออเลี้ยวเลี้ยวไม่ค่อยไป
เออ
แล้วก็อะไรกันรถไหล
อืม
แล้วก็อัตราเร่งช้าเออ
ไม่ช้านะไม่ช้านะไม่ช้า
ช้าช้า ช้าลงอัตราการเร่งอ่ะ
อ้าวแล้วไอ้มิ
แล้วแล้วแล้วใครจะเอารถอีกไหม
อ่ะรออีกรอบนึงอ่ะ
มันมีอีกรอบไหมล่ะ
หรือว่าหมดแล้ว
มีมีมีอีกรอบ
โอเคงั้นผมรออีกรอบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวรอบนี้มันเต็มแล้วเหรอ
น่าจะไม่เต็มแต่ไม่อยากไม่อยากเอาด้วยกันดีกว่าแข่งกันเอง
คันคันไหน
หนูถือหมีไปไหน
คันคันไหนพี่คันไหน
อา สามสอง
อ่าอ่าเดี๋ยวผมเอาคันหนึ่งเดี๋ยวไปตัวผมเล่นสองรอบเลยอ่ะเออ ให้เอาวะ <coughs> ได้พี่ได้ไปไปแล้วเว้ย เอาสีแดงดีกว่า <laughs> สีแดงพี่สีแดงสีแดงสวย เออเข้ากับชุดหน่อยเว้ย ใครใครถ่ายรูปปะ ไอ้ชอบชอบ <coughs> โชว์โชว์ เออเอาซะหน่อยวะ หก ห้า
ไปแล้ว
ไปแล้ววะ ไป ไป ไป
วันนี้เนี่ยนั่งคุย
อืมได้อยู่ได้อยู่เออใกล้ละใกล้ละใกล้เข้าเส้นชัยเส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่เอง
ผมผมผมยังไม่ได้เข้าใจฮะ ผมผมไม่ได้เข้าใจ
ผมผมครบแล้วพี่แว่น
อะไรนะครับ
ผมครบแล้ว
โอเคครับ
ผมยังไม่ครบครับผมวิ่งได้ถึงแค่จุดที่เก้า
ชนกันเก่งเกิน
ผมที่หนึ่งเหรอพี่แว่นหรือมีคนช่าง
อ๋อ
แว่น
หัวหน้าช่าง
คุณรองนายกฮะ
ที่หนึ่งครับผม
ขอรางวัลหน่อยฮะขอรางวัลหน่อยฮะ
ใช่เหรอใช่ไหม
ที่สองคนนี้ฮะเบบี้
โอเคครับ เออมันที่สองเฉย
ที่สามใช่ไหมคุณอ้ำป่ะ
ใช่
อืม
ไม่เห็นฝุ่นช่างเลย <laughs> ตามไม่ทัน
ไม่ไม่ทันเลยว่ามึงจะตามทันได้ไงรถรถมึงพลิกคว่ำต่อหน้ากูขนาดนั้นไอ้เหี้ยทุเรศจัดเลยกูยอมเลยกู
ครับ เขาชนได้ด้วยเหรอแบบตั้งใจมาชน
ไม่หรือเปล่าขับสวนมาหรือเปล่า
ไม่นะ
มันเป็นทางสวน
มันเป็นทางสวนนะแต่คือแบบกูแปลกใจมากเลยกำลังจะกูกำลังขับตามแบบมันกำลังจี้ๆเลยมึงชนปึ้งกิ้งเลย
ไม่เห็นฝุ่นเลยนะไม่เห็นฝุ่นช่างเลยหาไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่ผมขนาดผมขับเองผมยังงงเลยจะอ้วกแล้วเนี่ยยังโคตรวินหัวเลยหมุนอะไรขนาดนั้น
เออเกือบเกือบหลงนะเกือบหลงทางด้วยทางแบบนี้
คือผมพูดตรงๆว่าผมไม่รู้ว่าใครอยู่ที่หนึ่งอ่ะผมบอกผมไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ที่หนึ่งด้วยแบบไม่ใครรถใครวะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
เออเมื่อกี้ผมนึกว่าผมแซงหมดแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันก็หมุนอย่างนั้นเลย
ก็แล้วทีนี้ไอ้นี่ไงมันไม่มีใครอยู่ข้างหน้าผมเลยไงผมก็เลยนึกว่าอ้าวกูที่หนึ่งเหรอเอาเข้ามาช่างที่สองเออที่หนึ่งผมที่สองโอ้เจ๋งเลยโอ้
นายกทำอะไรนะ
ฮะ
ว่าอะไรเฮียโดนประท้วง
พอดีผมผมขับผิดทางฮะผมผิดเลนนะ
อ่าเดี๋ยว
พอดีมันสลับทางกันนะฮะ
เดี๋ยวทุกคนได้ของนะครับเดี๋ยวแจกคนที่ชนะก่อนนะ
เป็นไงโธ่
เฮ้ย
ไม่ประกาศโชว์หน่อยเหรอนายก ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยบอกชื่อเข้าไป
อ่าโอเคแป๊บหนึ่ง
เขียน
ที่สาม
เขียนเขียนที่หนึ่งไปนะช่างที่หล่อที่สุดในเมืองบอกงี้นะ
โอ้ย
โอ้ย
เอ้าไอ้น้องรักของพี่ทำไมมึงถึงในเมื่อมึงจะมาทวงศักดิ์ศรีช่างเนี่ย
อ๋อผม
อะไรนะฮะ
ให้ให้ให้ช่วยฟังนะครับ
อะไรพี่
น้องเอ้ยทำไมชักหวีขับรถอย่างงี้อ่ะ
อ๋อ
โอ้ขับรถอย่างนี้
ขับรถอย่างนี้
พี่แว่นพี่แว่น
เจ้าหวีขับรถอย่างงี้
พี่แว่น
คุณคุณ
พี่ไปดู
คุณรู้หรือเปล่า
แชทที่ผมส่งไป
คุณคุณแบบเฉียดหน้าผมไปสามสี่รอบเลยนะ
แชทใน Discord ที่ผมส่ง
ไปก็เลนมันเป็นอย่างนั้นผมไม่รู้
คุณแมนคุณ
สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ
จะโดนกระทืบแล้ว
แคสมีคนครับผม
หมอรู้สึกว่าหมอชนคน
นั่นก็ผมไม่แคสที่ผมที่หนึ่งแล้ว
คนนั้นเขาจะมากระทืบฉันอะคนนั้นอะ
เสื้อเหลืองที่หนึ่งของกูแม่งอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้
จะประกาศจะประกาศ
จะโม้
จะประกาศชื่ออะไรดี
เบบี้อะไรครับ
ชื่อชื่อชื่อเด็กน้อยครับ
นี่คือจบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกรอแจกของอีกทีนึงฮะ
มีมีข้าวกินฟรีไหม
แข่งแข่งจบแล้วใช่ไหมพี่ไม่มีอีกรอบใช่ไหมหรือยังไงนะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งขอร้อง
อีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
มันดีมันดี
ใช่
เออผมขอพูด โอ ซี นะเกมมัน crash
โคตรโคตรมันเลยชนรถผมยับเลยพังตั้งแต่ยังไม่ออกเลยอ่ะ
เจ้าตัวไปไหนแล้วไม่รู้ฮะ
เจ้าตัวเขารีบหนีแล้วฮะเขากลัวโดนตีนฮะ
หมอหมออุตส่าห์ออกมาคนแรกโดนชนปิวเลย
ออกมาก็ดีนะเป็นโดนไม่ไม่โดนชนไอ้นี่มันโดนชนกันแล้วเราไปชนเขาอีกทีหนึ่งเนี่ยมันขวางรถขวางทางมากเลย แต่ควันก็ขึ้นแต่เออตอนแรกว่าจะพยายามขับไม่ให้ควันขึ้นแล้ว
ไม่น่าไหวนะ
อืม
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเยอะเกินไง
พี่แว่นครับพี่แว่นฮะ
พี่แว่นสูตรแดงรอทุกคน
ไม่ไม่ตอนตอนตอนออกตอนออกทำไมมันถึงเยอะจังเลยวะทำไมตอนอยู่นี่จริงๆมันถึงไม่มีคนเลยวะ
รถ
อ๋อก็ตอนก็ตอนก็ตอนออกมันเกมมันแคสไง
รถพังด้วยมั้งเห็นใครไปแล้วชุดเหลืองๆก็ยืนซ่อมรถเฉยเลย ขับผ่านอะไรวะเนี่ยยืนซ่อมรถเฉย
ก็รถมันพัง
ที่หนึ่ง
ไอ้ไอ้คนขับผ่านยืนซ่อมรถกูไม่ว่าแต่ไอ้ที่เห็นน่ะไอ้ตอนไอ้ตอนขับมาสนามบินน่ะพูดตรงๆนะเขายืนซ่อมรถอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่รู้ไปชนเขาเต็มตีนเลยสัตว์โอ้โห
แล้วตามตาม จี พี เอส นะตอนเลี้ยวเข้ามาในสนามบินนะใครไม่รู้ไปวนอีกรอบหนึ่ง โอ้โหปวดหัวปวดหัวเลยเออ
กูนี่แหละ ไม่น่าขับ
ผมไม่รู้นะฮะผมทะลุดินลงมานะฮะ
พี่หมีแม่งทะลุลงมาเลยเว้ยเนี่ย
ถือว่าเป็นความโชคดีครับผมเลยไม่ต้องวนอีกรอบ
เออท่านท่านรองนายกครับหมอได้ที่เท่าไหร่ฮะ
นับแค่ที่หนึ่งที่สามอ่ะนะ
ไม่นะ
อยากแข่งรอบฮะ
มีชมเชยไหมครับ
ให้เฟรนไฟอย่าดื้อดิ
ชมเชยก็ได้ฮะ
แข่งรอบฮะอีกรอบ
หมออุตส่าห์เข้าที่สี่มาฮะ
ไอ้ที่สองก็เอาแล้วขิงคนอื่นได้แล้วจังหวะเนี้ย
เออพี่แวนพี่แวน อาสามสองมันกินแรงมา
เดี๋ยว ต่อแถวเลยฮะเดี๋ยวแจกของครับผม
อืมคุณแมนคุณแมน
ครับใครครับใคร
ต่อแถวเรียบร้อยฮะต่อแถวเป็นแถวฮะ
ผม ผมตรงนี้ตรงนี้
แถวตอนลึกฮะแถวตอนลึกฮะ แสดงก่อนเลยฮะ
ฮะ
แถวตอนลึกฮะ
คุณแมนมานี่ก่อน
สวัสดีครับ
ที่สองว่ะ
ผมขอเอาของก่อนนะ
ขอขออนุญาตนะ
ได้ที่สองไงครับผมอ๋อไม่ธรรมดาจริงเลยคนคนนี้มั่วที่มั่วในความฟุกนะ <coughs> เอาอีกรอบไหมอีกรอบ เดี๋ยวดูกันดูกัน อีกรอบหนึ่งมันน่าจะมั่วแต่ว่าไม่อีกรอบหนึ่งไม่น่าได้ที่หนึ่งมั้ง ที่สองก็พอแล้วแบบ สำหรับ อ่า ได้ของมาด้วยสิบห้าชิ้นเลยเหรอไหนดูดิ นี่ไง ของรางวัลสิบห้าชิ้น โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมและเข้ามาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะถ้ามีบ๊ายบายครับ